สถานีตำรวจภูธรกุดรังนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน รวมถึงข้าราชการตำรวจนะครับ วันนี้ก็เป็นวันตำรวจนะครับก็ ก็ ก่อนอื่นผมก็กราบขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรซึ่งวันนี้ เราก็ ทำการอุทิศส่วนกุศลให้ตำรวจซึ่งเคยอยู่ณที่นี้ แล้วก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่เรา เป็นวันสำคัญของตำรวจของเรานะครับก็ วันนี้ตำรวจอาจจะต้องต้องขอโทษบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับวันนี้ตำรวจอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ และอาจจะเสียงดังเป็นเวลานานนะครับก็ ผมก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ที่ตำรวจผมต้องขอเรียนว่าวันนี้ต้องต้องเป็นวันที่ต้องพักผ่อนเต็มที่ นะครับซึ่งถ้าเราที่ผ่านมาเนี่ย กุดรังก็พยายาม พยายามทำหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่ของพิทักษ์สันติราษฎร์ ให้ดีที่สุดนะครับ
คือช่วงเป้ามาทำสลัดเนี่ยสลัด
ขณะนี้ในพื้นที่ของกุดรังนะครับตำรวจก็ได้เริ่มพัฒนาตัวเองพัฒนาระบบงานนะครับและที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เนี่ย ก็เริ่มจะ จัดให้ตำรวจ